I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100%ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง 25%เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่เตลเซียนกันนะครับ และเตลเซียนในเกมนี้เจอกับ liliana ด้วยนะครับผม เตลเซียนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น mage นอก meta นะที่คนไม่ค่อยเล่นนะครับ แต่ว่าลิเลียเนี่ยคือ mage ที่ครอง meta อยู่ในตอนนี้ครับ เป็น mage ที่โหดมากๆ ก็มาดูกันครับว่าผมจะหยิบเตลเซียนมาสู้กับลิเลียได้ยังไงนะครับ แต่ว่าเตลเซียนเนี่ยมันก็สู้ลิเลียได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าทำไมมันถึงสู้กับ liliana ได้ ทุกคนจะเห็นไหม skill หนึ่งเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยครับ เตลเซียนก็มี skill ที่ต่อลิเลียเหมือนกันลิเลียก็มี skill ที่ต่อเตลเซียนเหมือนกัน แต่ว่าเตลเซียนได้เปรียบตรงที่มี passive ที่เป็นโล่เนี่ยทุกคน มันจะบล็อกความเสียหายตรงนั้นได้นะครับ ก็เท่ากับว่าเราจะต่อลิเลียเนี่ยเราคุ้มกว่านะครับผม เนี่ยเราต่อลิเลียไปถ้าเกิดลิเลียสวนมาใช่ไหมเราก็มีโล่กันนะครับเนี่ยเราจะไม่เสียเลือดนะครับ เท่ากับว่าเราต่อเลือดคุ้มกว่านะครับผม เมื่อกี้เนี่ยผมวิ่งไปเพื่อจะพยายามที่จะไปแช่เขานะครับ slow ครับตรงนี้ กดแช่นะทุกคนเมื่อกี้ให้กด skill 2แต่เหมือนว่ามันจะไม่ติดครับ เหมือนเราเดินไปไม่ถึงระยะที่เรากดหรือเปล่าไม่รู้ มันเลยไม่กาง skill 2ให้ผมนะครับผม ทุกคนอาจจะมองว่าโล่ของเตลเซียนมันสามารถปลดได้แค่ skill โดนหรือว่าตีหนึ่งทีโล่มันก็จะระเบิดแล้ว แต่ว่าโล่เนี่ยมันสามารถระเบิดให้หายไปได้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้หายเลยตอนที่โดนโจมตีนะ มันจะมีระยะเวลากันความเสียหายอีก 0.5 วินะครับ แล้ว combo ลิเลีย 1-2 เนี่ย มันจะระเบิดพร้อมกันเลย เท่ากับว่าเตลเซียนเนี่ยจะกัน combo นี้ได้แบบ 100%เลยนะครับ ถ้าเกิดลิเลียใช้ skill มาพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยลิเลียก็ต้องพยายามที่จะปลดเกาะเตลเซียนด้วย skill 1ก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยเล่น แต่ว่า จะปลดเกาะเตลเซียนคือเตลเซียนมันไม่มีเกาะมันก็ไม่เล่นเสี่ยงไงแต่พอมันมีเกาะแบบเนี้ยมันก็เดินใส่แบบนี้ได้เลยนะครับผมเปิด ulti ครับผมแล้วเก็บโจ๊กเกอร์ไปครับ แต่ว่าเราไม่ได้นะเป็นอีลินได้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มี passive เราอย่าไปห้าวใส่ลิเลียครับเราควรจะมี passive ก่อนแล้วเราค่อยๆห้าวใส่ลิเลียเนาะทุกคนก็อาจจะมองว่าแค่ร่างจิ้งจอกก็อาจจะฆ่าเตลเซียนได้แต่มันไม่ใช่ในช่วงต้นเกมไงทุกคนมันต้อง late game นะลิเลียมันถึงจะแรงนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเกมเนี่ยเรากดดันลิเลียได้นะครับผมตรงนี้ slow ไปครับแล้วก็แช่ครับผมและกบรวบไม่ถึงครับแต่ไม่เป็นไรเราได้เป็นเคนแล้วครับลิเลียเข้ามาตบครับผมเลือดแทบไม่ลดครับเพราะว่าร่างจิ้งจอกต้นเกมมันไม่ได้เก่งนะครับผมตรงนี้แช่ไปครับผมและเหมือนจะโดนแพนด้าด้วยนะตรงนี้แล้วแพนด้าไม่รอดครับ แล้ว flicker หลบครับผมลิเลีย the flick แบบสวนกระแสครับตรงนี้ เสียเชิงไปนะครับ คือลิเลียเนี่ยเขาจะ flick เขาจะแปลงร่างจิ้งจอกเพื่อจะมาสวนเราทุกคน ผมก็เลยทำการ flick เพื่อสวนเขาอีกทีหนึ่งนะครับผม คือเตลเซียเนี่ยมันจะเก่งต้นเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เปรียบลิเลียในช่วงต้นเกมครับ แต่ว่าพอเข้าสู่ช่วง late game แล้วเนี่ยคือเราก็ต่อกรกับลิเลียยากเนาะ เพราะว่าร่างจิ้งจอกเขาก็แรงมากๆเลย เขาเพิ่งกลับร่างมานะครับผมตรงนี้เขาปลดเกาะเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เขาทำตามเงื่อนไขแล้วผมแต่ว่าผมก็ยังยืนสู้อยู่ครับ มาดิอุ้ยก็แลก กันไปนะครับผมวาง skill 2ในพุ่มครับแล้วเหมือนจะโดนไหมตรงนี้ ulti เลยครับผมและ solo queue ครับนี่เป็นการวัดเชิงกันไปครับสำหรับ liliana กับเตลเซียนครับผม มันก็สู้กันได้นะครับผมถึงแม้ว่าลิเลียเนี่ยมันจะเก่งมากใน meta นี้ แต่ว่าเตลเซียนเนี่ยก็มีความเก่งเหมือนกันครับผม ด้วย skill ที่น่ารำคาญครับมันต้องโยกมันต้องหลบลิเลียมันมี skill หลบก็จริงทุกคน แต่ถ้ามันเผลอเมื่อไหร่มันก็โดนแช่ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ
Super creep กำลังถูกส่งออกไป
แล้วความยากของเตลเซียนเนี่ยที่เขาไม่นิยมกันเพราะว่า skill 2มันแช่ยากทุกคน คือมันไม่ได้กดแล้วมันแช่เลยอ่ะมันต้องแช่ดักด้วยแล้วมันก็ไม่ได้รับมือยากทุกคนกว่ามันจะระเบิดอ่ะมันสามารถหลบได้แค่เดินก็หลบได้แล้วนะครับแล้วตรงนี้โจ๊กเกอร์ไม่รอดครับเดินลึกเกินไปหน่อยครับเหมือนเดิมครับผมเห็นไหมถ้าเรามีโล่เราเดินใส่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราไม่มี passive ก็ไม่ต้องเดินใส่ ผมน่าจะ skill 2ดักหน้าเขานะครับ ตอนนี้ damage skill ผมแรงมากๆเลยนะครับ ลิเลียเนี่ยก็ไม่กลับด้วยนะครับเลือดครึ่งหลอดครับแล้วเขาก็ไปกันล่างต่อซึ่งก็ ไม่ตามครับผม เพราะว่าฝั่งกูเนี่ยหายกันอีก3คนนะแพนด้าตายนะครับ ผมไม่รู้ว่าตามไปจะเจอกับอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเรารีบเคลียร์กลางก่อนเลยนะครับอันดับแรก ใช้ skill 2ครับแช่แข็ง creep ให้ได้แล้วก็ใช้ skill 1ไล่ตีไล่ตี ปึ๊บ ได้โปครับผม แช่ดักไม่ทัน แต่น่าจะไม่รอดครับผม เตลเซียนนี่ผมบอกเลยว่าน่ารำคาญมากครับ skill 1มัน slow หนักครับผม ถ้าเกิดไม่เล่น boost ต้านสถานะนะครับ มันจะโดน slow เรื่อยๆ เพราะว่าผมเล่นเป็นสายลด cooldown ด้วยนะครับ ผมใช้ boost ลด cooldown แล้วก็ออก Agony เท่านี้ ลด cooldown ผมก็ 20 เปอร์แล้วนะ แล้วเดี๋ยวมี item ลด cooldown เพิ่มเติมอย่างเช่นเจาะเกราะอะไรพวกนี้นะครับ ลด cooldown ก็ 30 กว่า เราจะ spam skill 1ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งผม ค่อนข้างชอบมากกว่าสาย เจาะเวทนะครับสำหรับ boost เจาะเวทนะ เนี่ยผมสแตมเรื่อยๆแบบนี้เลย ทุกคนดูเลือดเขาเนี่ยครึ่งหลอดกันหมดแล้วนะครับสแตมอีก นี่นะสแตมก็ไปอีกครับผม จริงๆเราจะเล่นเป็น Holy Thunder ก็ได้นะ ถ้าเกิดเล่นสาย spam skill แบบนี้ มันจะได้เปรียบเลยนะครับ แต่ผมเล่นเป็น Curse of Death เนาะ Curse of Death ก็จะแบบ combo จับตายแรงนะครับ แต่ว่าพอ late game แล้วเนี่ย damage อาจจะไม่ได้แรงเท่า Holy Thunder นะ มันจะเก่งต้นเกมครับสำหรับ Curse of Death ตามได้ไหม ตามไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้เราเดินคุมจัดเลยนะทุกคน เรามีโล่แบบนี้คือเราก็เหมือนเดิมครับผม อย่างที่ผมได้บอกไป เราห้าวได้ครับ ถ้าเกิดเรามีโล่ ถ้าเกิดกบอยู่กับผมก็จะดีนะ เจอแบทแมนนี่ก็กด ulti หาเลยได้นะครับ เหมือนกบจะรู้ครับผม ว่าผมบ่นพึมพำอะไรอยู่ แล้วกบเดินเข้ามาพอดีเลย แบทแมนมาตรงนี้กบเปิด ulti เรียบร้อยครับ แบทแมนโดนแช่ก็ไม่รอดครับผม และกบนี่ combo กับเตลเซียนได้เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ถ้าเกิดกบรวบได้สวยๆผมแช่นี่คือ โคตรจะฟินแน่นอน เดินเข้าไปครับ ดูทุกคนเรามีโล่อะเราเข้าไป poke พอ poke เรากลับมาก็แค่ปลดโล่เรานะครับ แต่เราได้ damage นะ ไม่ถึงทุกคนถ้าเลือดแบบนี้เรา poke ตายนะครับ เรียบร้อย เรียกว่าเก็บตก แชร์ช่วยเพื่อนหน่อยนะครับผม ตอนนี้แบทแมนน่าจะไม่ได้ออกมาเนาะ ติดปากกับแบทแมนมากเลยมันคือเคนนะครับผม <laughs> อันนี้ skill 2ไม่ดีเท่าไหร่ creep มันไม่รวมกันครับ creep มันเดินอย่างนี้ก็แช่ยากหน่อยนะครับผม
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรือง
พยายามเดินตาม roam นะครับ เพราะว่าเราเล่นกับ roam เก่งมากเตลเซียน เรามี slow ให้กบครับ slow แล้วกบจะเข้าไปรวบได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้เหมือนเพื่อนเราต้องการที่จะปิดแบทแมน น่าจะเดินมาแถวนี้แล้วปะอุ้ยผม skill โดน ผมน่าจะ skill 2ไว้ก่อนว่ะ ผมเดาไว้แล้วแหละว่ามันน่าจะถึงประมาณนี้แล้วนะครับ น่าจะ skill 2แบบเท่เลยนะ ถ้าเกิดแช่ได้แล้ว ulti อ่ะ ใครเห็นก็ว่า hack อะ <laughs> ลอง skill สุ่มๆดูนะทุกคนเผื่อมันโดนครับ ถ้า skill โดนอ่ะ Boomstick มันจะระเบิดทุกคน ฮัลโหลครับ ทุกคนดู skill หนึ่งเรา cooldown 4 วิอะเท่ากับว่าเราแบบ4 วิ damage ทีหนึ่ง4 วิ damage ทีหนึ่งและ damage เป็นพันนะทุกคน โป้ง แค่แข็งครับตรงนี้ โอ้โหแล้วแบทแมนไม่รอดครับ กบเข้าไปรวบเพราะตรงนี้ผม skill ใส่ เรื่อยๆครับ แค่ครับแล้วโดนครับ ulti ครับผมอุ้ยไม่ตายโอ้ขอโทษขอโทษครับพี่ เติม damage ครับ ผมไม่ไหวแล้วนะทุกคนผมไปละเจอกันเพื่อนๆเราเล่นต่อไม่ได้แล้วครับ เหลือแพนด้ากับลิเลียครับทีมเราก็ตายไป3เช่นกันครับผม มายึดพุ่มนี้ก่อน เดี๋ยวจะมีใครเดินผ่านทางมาแต่ผมว่า ถ้าไม่ใช่ตัวขาตายเราดักยาทุกคน คือเขาเห็นแบบ skill 2เราเขาก็น่าจะหลบแล้วนะเพราะฉะนั้น ผมคงไม่เสี่ยงดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดผมจับเขาไม่ได้ผมอาจจะตายเองเพราะฉะนั้นบูนี้ผมขอเลยแล้วกัน ไปละเอนดอร์มาพอดีเลยครับ รอลาดครับผม แพนด้าตามมานะ รอสวนครับ ผมเดินปิดได้นะ ถ้ากบเล่น ไม่อยากปิดสูงครับเพราะว่าตัวเรามันขาตายทุกคน แต่ได้ไหมเนี่ย ไปครับคีล่าตามครับสกัดสะบัดขึ้นไปตรงนี้ ไม่ได้นะครับผมโป๊กไปครับเอา damage skill cooldown ไวอยู่แล้วครับผมมีบูใช้ด้วยนะโป๊กไปเรื่อยๆครับ เขา skill ใส่เรามาก็ติดโล่ครับผมตรงนี้โป๊กไป มาเด็เข้ามาเด็ skill น่ารำคาญมากครับ รอ passive เราเด้งนะครับผม เราเอามังกรได้นะแต่ว่าคีร่าอยู่บนนะคีร่าบอกว่าโจมตี dark โอเค แปลว่าเดี๋ยวเพื่อนเราจะเล่น dark นะครับ รอครับเมื่อกี้เนี้ย3คนอยู่ที่เลนล่างโอเคลิเลียโป๊ก ตีเข้าไปรวบ ปุ่มแช่ช้าไปหน่อยกว่ามันจะขึ้นนะแช่รอมาไหมไม่มาครับ ผมก็ไม่ได้เล่นตัวนี้บ่อยสักเท่าไหร่นะครับผมจังหวะก็อาจจะมีมั่วๆไปบ้างครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วแช่โดนบึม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 โอ้ยหนีหมด มาดิยืนสู้อ่ะมาดิยืนสู้อ่ะอุ๊ เดินแบทแมนเข้ามาประกบหลังวะทุกคนแต่ฝั่งตรงข้ามเจ็บหมดแล้วนะ ยังไงตรงนี้อู้แล้วคีร่าเข้ามาครับรวบประกบรวบอีกครับเอดอนี่ก้มหน้ารัวๆครับแล้วลิเลียพยายามที่จะพลิกเกมนี้ครับผม แต่ว่าทีมเราเอาอยู่ครับทุกคน ก็คิดว่าน่าจะจบเกมแล้วนะครับ เพราะว่า creep กลางเข้าแล้วเนาะ แต่ creep ก็น่าจะจบแล้วล่ะ แล้วก็ตีบ้านอย่างเดียวครับ เคนก็อีก14 15 13วิเลยนะครับผมแพนด้านะที่จะเกิด แต่น่าจะไหวอยู่นะ อีลินเรา ยิงเถอะเพื่อน เพื่อนยิงเถอะขอร้องละ เอออะไม่ยิงจริงๆใช่ไหม <laughs> เพื่อนเราก็ฆ่าก่อนเนาะ จบไหมเนี่ย โอเค จบครับผม GG ครับเกมนี้ ก็นี่แหละครับทุกคนความเก่งของตัวเตลเซียนนะ เตลเซียนเนี่ยมี CC ที่น่ารำคาญครับ แล้วก็มี damage ด้วย ถ้าเกิด combo ติดนะครับ แต่เตลเซียนเป็นตัวที่เล่นยากครับผม มันก็เลยไม่ได้ meta ใน meta นี้ถ้าพูดถึงเตลเซียนกับ liliana ถ้าเลือกมาใช้ลิเลียหยิบมาใช้ได้ง่ายกว่าเตลเซียนนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะเล่นให้เตลเซียนดูชนะทาง liliana แต่ว่าถ้าเอาในความเป็นจริงแล้วเนี่ย liliana มันสามารถหยิบได้ทุกเกมไง แต่เตลเซียนเนี่ยมันหยิบได้ทุกเกมมันก็ยาก อย่างในเกมนี้ก็มีตัวที่เราแช่ยากๆเยอะอย่างเช่นแพนด้าเอนดอร์หรือว่าเคนเอยที่เรามองไม่เห็นทุกคนมันก็หยิบมาเล่นยาก มันหยิบมาแล้วมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าตัวเตลเซียนสักเท่าไหร่ เอ้ย เท่าตัวลิเลียสักเท่าไหร่นะครับ damage ที่เราทำไปก็ 32% เลยนะครับผมทำ damage เยอะสุด ในทีมนะครับ แต่ว่า MVP เนี่ยก็ไม่ใช่เราครับ MVP เป็นเอลินนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางการเล่นตัวอย่างเตลเซียนปะทะกับ liliana ก็น่าจะได้ข้อมูลไปไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ และใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วย แล้วก็ขอคลิปนี้เพิ่ม1ไลค์คน1คอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ